โรงเรียนสุเหร่าดารุลนาอีม สมานวงค์ราษฎร์บำรุง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาฉะเชิงเทรา เขต หนึ่ง
สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสุปราณีเพชรน้อย ผู้อำนวยการโรงเรียนสุเหร่าดารุลนาอีม เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ส่งผลให้โรงเรียนต้องจัดการเรียนการสอนที่บ้านพักอาศัย Learn from Home ตามรูปแบบที่กระทรวงศึกษาธิการกำหนด ผู้บริหาร คณะครู รวมถึงผู้เกี่ยวข้อง จึงร่วมกันวางแผน ที่จะจัดการเรียนการสอนเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับผู้เรียน โดยอาศัยครอบครัวของผู้ปกครองเป็นผู้ช่วยสอนในรูปแบบ Learn from Home by Family
จังหวัดฉะเชิงเทราเป็นพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวด ส่งผลให้โรงเรียนไม่สามารถเปิดเรียนได้ นักเรียนจึงต้องเรียนที่บ้านพักอาศัย Learn from Home โรงเรียนจึงขอความร่วมมือจากผู้ปกครองครอบครัวของนักเรียนเป็นผู้ช่วยครูในการจัดการเรียนรู้ค่ะ จัดกิจกรรมต่างๆที่บ้านพักอาศัยในรูปแบบ Learn from Home by Family มีกระบวนการดำเนินการดังนี้ Family ผู้ปกครอง บุคคลในครอบครัวเป็นผู้ช่วยครูในการจัดการเรียนการสอน โดยครูจะประสานขอความร่วมมือให้ผู้ปกครองช่วยจัดกิจกรรม สถานการณ์ตามที่คุณครูได้วางไว้ และมีการวัดผลประเมินผลร่วมกัน Active Learning การจัดการเรียนรู้ที่เน้นการปฏิบัติ ครอบครัวผู้ปกครองมีส่วนร่วมในการจัดการเรียนรู้ที่เน้นให้ผู้เรียนได้ลงมือปฏิบัติ ซึ่งเป็นกิจกรรมที่นักเรียนและผู้ปกครองสามารถทำร่วมกันได้ เช่น กิจกรรมในชีวิตประจำวัน กิจกรรมด้านอาชีพของผู้ปกครอง กิจกรรมด้านศาสนาที่ตนนับถือ เพื่อฝึกทักษะชีวิต ทักษะทางสังคม ทักษะพื้นฐานในการประกอบอาชีพ และส่งเสริมคุณลักษณะอันพึงประสงค์ Management การบริหารจัดการ บทบาทของผู้บริหาร ขั้นเตรียมความพร้อม มีการประชุมครูและคณะกรรมการสถานศึกษา ร่วมวางแผน จัดการเรียนรู้ Learn from Home แต่งตั้งคณะกรรมการ สำรวจความพร้อมของนักเรียนและผู้ปกครอง คณะกรรมการในการดำเนินงาน ขั้นกำกับติดตามช่วยเหลือแก้ปัญหา ควบคุมตรวจสอบและจัดการเรียนการสอน ติดต่อสื่อสารกับผู้ปกครองและนักเรียนเพื่อช่วยเหลือติดตามในการแก้ปัญหา ขั้นประเมินผลการเรียนการสอน มีการตรวจบันทึกหลังการจัดการเรียนการสอน วิเคราะห์ผลการประเมินงานเพื่อปรับปรุงหรือพัฒนา บทบาทของครู มีการวางแผนโดยศึกษาวิเคราะห์หลักสูตร ตัวชี้วัดที่จะสามารถนำมาบูรณาการเพื่อจัดกิจกรรม Active Learning โดยผู้ปกครองเป็นผู้จัดการเรียนรู้ที่บ้าน โดยมีครูเป็นผู้แนะนำ มีการจัดทำหน่วยการเรียนรู้ แผนการจัดการเรียนรู้ จากนั้นครูนำไปจัดกิจกรรมการสอน ตามความพร้อมของผู้เรียน สื่อสารผ่านกลุ่มไลน์หรือโทรศัพท์ Integration บูรณาการ ระดับปฐมวัย จัดกิจกรรมประจำวันหลักที่เน้นการบูรณาการ พัฒนาการ และวิถีชีวิตประจำวันที่บ้านเด็ก กิจกรรมอื่นๆ ซึ่งครูกับผู้ปกครองร่วมมือกันวางแผน เช่น กิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะ กิจกรรมเสริมประสบการณ์ อาจให้เด็กเลือกเล่นตามความสนใจในวิถีชีวิตประจำวันที่บ้าน เช่น การออกกำลังกาย การทำงานบ้าน ระดับขั้นพื้นฐาน ครูวิเคราะห์ตัวชี้วัด เน้นตัวชี้วัดต้องรู้ที่เหมาะสมกับการเรียนรู้ที่บ้าน นำมาบูรณาการในวิถีชีวิต ฝึกปฏิบัติจริง เรียนรู้จากครอบครัวและชุมชนท้องถิ่น เน้นการปฏิบัติจริง Active Learning เช่น การจัดการเรียนรู้แบบโครงงาน การสำรวจ จัดการเรียนรู้ผ่านสถานการณ์จริง โดยมีผู้ปกครองเป็นผู้ช่วยครู คอยกำกับและติดตาม การนับเวลาเรียน สามารถนับเวลาเรียนที่เกิดจากการจัดการเรียนการสอนทุกรูปแบบ ทั้งจำนวนชั่วโมงที่สอนโดยครูผู้สอน จำนวนชั่วโมงที่นักเรียนได้เรียนรู้และฝึกปฏิบัติผ่านกิจกรรมต่างๆในชีวิตประจำวัน การวัดและประเมินผล วัดและประเมินผล การเรียนรู้ตามความเหมาะสม สอดคล้องกับสถานการณ์และรูปแบบการสอน มีการประเมินกิจกรรมการเรียนรู้ที่ครูจัดขึ้น ไม่เน้นการทดสอบ โดยใช้ข้อสอบเพียงอย่างเดียว มีการประสานความร่วมมือระหว่างครู ผู้ปกครอง ตามความจำเป็นและเหมาะสม ตรวจสอบภาระงานที่มอบหมายให้ผู้เรียนปฏิบัติ สังเกตพฤติกรรมระหว่างการเรียนออนไลน์ การถามตอบ การนำเสนอผลงาน การให้ข้อมูลย้อนกลับ Learning Organization องค์กรแห่งการเรียนรู้ มุ่งพัฒนาการเป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้ เพื่อให้ครูและองค์กรมีศักยภาพในการจัดการศึกษา Yield ผลผลิต นักเรียนเป็นคนดี มีปัญญา นำพาชีวีมีสุข ผู้เรียนมีคุณลักษณะและทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ผลที่เกิดขึ้นจากการใช้นวัตกรรมรูปแบบ Learn from Home by Family ผู้บริหารและครูมีนวัตกรรมการบริหารจัดการศึกษาที่เหมาะสมในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ครูทุกคนใช้สื่อและเทคโนโลยีที่ทันสมัย ผู้เรียนได้เรียนรู้อย่างหลากหลาย เกิดทักษะชีวิต ทักษะอาชีพ ทักษะทางสังคม ผ่านการประเมินผลตามความจำเป็นและเหมาะสม ครูและผู้ปกครองมีความพึงพอใจในการจัดการเรียนการสอนในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า อยู่ในระดับมาก
ขอสอบถามผู้ปกครองนะคะ เกี่ยวกับการจัดการเรียนการสอนในสถานการณ์โควิดเนี่ยว่าผู้ปกครองมีความพึงพอใจไหมคะ กับการจัดกิจกรรมของโรงเรียนนะคะ
ค่ะ ผู้ปกครองก็มีความพึงพอใจมากนะคะ กับการจัดการเรียนการสอนของโรงเรียนนะคะ โดยคือคุณครูเนี่ยจะพยายามที่จะติดต่อกับผู้ปกครองมานะคะ เพื่อให้นักเรียนเนี่ยได้เรียนรู้ถึงแม้นักเรียนจะอยู่ที่บ้าน แต่นักเรียนก็เกิดการเรียนรู้นะคะ ได้ฝึกการอ่านการเขียนฝึกปฏิบัติจริง ในบางวิชาเนี่ยมีการเรียนการสอนออนไลน์จริง ๆ ซึ่งผู้ปกครองเนี่ยก็จะชื่นชอบมากนะคะ เอ่อในฐานะที่เป็นผู้ปกครองเนี่ยก็ขอขอบคุณนะคะ ทางโรงเรียนที่จัดการเรียนการสอนเป็นอย่างดีนะคะ ถึงแม้นักเรียนจะอยู่ที่บ้านก็ตาม